ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีชาญยุทธแล้วก็พวกพี่ๆในค่ายครับ
พวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุยี่สิบ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวย มวยเข่าครับ
อืมแล้วมีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาไฟต์นี้
ก็มีหมัดมีศอกครับ
ก็คือเสริมขึ้นมาเนาะ ไฟต์นี้เรามาเจอกับเสือเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
เพิ่งไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เข่าอยู่ครับ
เอาเขาเขาจนเขาด้วย
ครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงถ้าอย่างนี้
ก็เรื่อยๆมันตามเกมไปเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินมาแล้วเราเจอกับ
แก่นนครครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสามครับ
ชนะน็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
เวทนี้เป็นไงมีปัญหาไหม
ไม่ครับ
สบายสบายเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่าเวทนี้มาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีครับ
สบาย
พอดี
สบายสบายเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าไฟต์นี้กลับเอาชัยชนะกับค่ายเราเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่งได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ หกสิบเจ็ดสิบ
เราคนจังหวัด
โคราช
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าเลยครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
เรานี้เปิดหัวคู่แรกเลยช่อง
ครับ
ทู ฟอร์ ยู
ครับ
หกโมงเย็นบอกที่บ้านเตรียมดูได้เลยนะ
ครับผม
เต็มที่
ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม ให้กี่วันครับ
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
โรงเรียนจากโคราช
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วที่นั่น
มีเพชรสงกรานต์เพชรสิงสาวครับน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดย่างสิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสองสามครับ
เรามวยสไตล์แล้วครับ
ไว้เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรเอ้ยเจอกับแสงเทียนแสงเทียนจิ๋วเคยเจอกันยัง
ครับ ยังครับ
ไฟแรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขาปะ
ก็ศึกษามานิดนึงครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เป็นออกเป็นฝีมือและเข่าด้วยครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต้องรอดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆต่อยไปตามสไตล์เราเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาตรงนั้น
ไปเรื่อยๆ ครับเรื่อยๆ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ได้ดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
เอ่อเพิงเหินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับชนะน็อกครับ
ชนะ ชนะน้องเข้ามา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเก้า
ครับผม
ใหญ่ไปไหม
ครับ
ใหญ่ไปไหมเวทนี้
ได้ได้ครับ
คิดว่าถ้าเช้านี้เข้าไปสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาน่าจะพอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายเราเลยป่ะ
ครับผม ครับผม
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณ สี่กิโลครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ ยี่สิบกว่าครับ
เราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ป้าชาวชุมพรเป็นกำลังใจให้เสือเพชรด้วยครับผมทำให้เต็มที่ครับ
ไฟนี้เปิดหัวคู่แรกเลยเนาะช่องทู
ครับ ครับ
ฟอร์ ยู นะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ